สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้กิ่งตอนผักหวานป่ากำลังมาแรงและได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เพราะว่าระยะการให้ผลผลิตนั้น ใช้เวลาเพียง 1 ปีนะฮะก็สามารถเก็บผลผลิตมาใช้บริโภคประกอบอาหารได้ ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมของพี่น้องนะฮะที่นำไปปลูกแล้ว ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สั่งจองนะครับในปีนี้กันมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่อยากปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ติดต่อทักทายกันเข้ามายังสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับ แล้วพี่น้องก็จะได้รับกิ่งตอนผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ที่มีรากได้มาตรฐานพร้อมปลูกนะครับนำไป ปลูกที่บ้านนะสำหรับ รับประทานในครัวเรือนนะฮะ ก็จะเป็นการประหยัดนะครับ เพราะว่ากิ่งตอนนั้นจะให้ผลผลิตเร็วนะครับ มากกว่า เมล็ดหรือว่าต้นกล้านะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มีความประสงค์อยากได้ก็ติดต่อทักทายกันเข้ามา แต่ขอย้ำว่าพี่น้องต้องจองนะฮะ จองแล้วก็ต่อคิวกันนะครับ ต่อคิวกัน และทางสวนจะนัดเวลารับหรือส่งไปให้ นะครับ ทางสวนจะส่งไปให้ก็ในต่อเมื่อเราพิจารณาแล้วว่าเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ได้มาตรฐานพร้อมที่จะนำไปปลูกนะครับ สวัสดีครับ